สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นำเสนอในเรื่องของการ เสียบยอดนะครับ อันนี้เสียบริมนะครับ ตรงกลางจอเนี่ยครับเป็นรอยตัววีเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้มัดแน่นเกินไป แล้วก็ไม่มาแกะออกมันก็เลยเป็นขด เดี๋ยวสักพักพอมันโตมันก็ขยายไปเองไม่เป็นไร ผมเพิ่งแกะออกเมื่อสักครู่นะครับ วิธีการย้อนกลับไปดูนะครับ ผมได้ถ่ายคลิปไว้ อันนี้ต้นตอเป็นมะขวิดนะครับ เห็นใบไหมครับ เป็นลักษณะนี้มะขวิดมะขวิดนะครับ ข้อดีของมะขวิดก็คือ ทนแล้งนะครับ ทนน้ำท่วมด้วย แล้วก็ ออกออกนอกฤดูนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าได้ผลจริง เมื่อกี้แสงไม่ดี อันนี้ต้นนี้แสงดีครับ เป็นมะกรูดไร้หนาม สังเกตจะไม่ค่อยมีหนามนะครับ ก็หนามน้อยก็แล้วกัน ถ้าจะบอกว่าไร้หนามเลยก็ ก็ไรอยู่นะครับ ก็มีอยู่หนามน้อยนะครับ นี่ครับรอยแผลตรงตัววีตรงกลางจอนะครับ อันนี้ได้ผลจริงนะครับถ่าย ซูมให้ดู ใกล้ๆหน่อยจะได้เห็นว่า เป็นเสียบยอดจริงๆนะครับ ได้ผลจริงนะครับ ลาไปก่อนนะครับ ถ่ายให้ชมว่าได้ผล สวัสดีครับ